ตัวเองเขาอยากเห็นหน้าลูกพาเขาไปอัลตราซาวด์ที่โรงพยาบาลหน่อย
อัลตราซาวด์เหรอ
เออ
ได้ ขอสมุดคนไข้หนะครับ
คืออะไรอ่ะเธอเขาบอกให้พาไปโรงพยาบาล
อายุครรภ์เท่าไหร่แล้วครับผม
สามสิบสองวิค่ะ
สามสองวิโอ้ใกล้จะคลอดแล้วนะครับคุณแม่ คุณหมอตรวจหน่อยนะครับ
คืออะไรอ่ะ
อืมโอ
เป็นไง้
น้องเต้นดี น้องเต้นดีมากครับโอ้เต้นแรงมาก โอ้โหทำไมตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ ตัวเอง
เดี๋ยวขอตัวอีกทีนึงครับ ตรงนี้เหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับ อ๋อ คนไข้ไม่มีสมองนี่หว่าเอาคนไข้
แล้วไปเตรียมอะไรมาเนี่ยไวมากเลย
คุณแม่ครับ ตั้งชื่อน้องว่าอะไรครับผม
ชื่อน้องไดเม่ค่ะ
อ๋อ น้องไดเม่ วันนี้มาตรวจอัลตราซาวด์ใช่ไหมครับ
อ่าเห็นหน้าลูกค่ะอยากเห็นหน้าลูก
โอเคครับอยากเห็นหน้าลูกด้วยแล้วก็มีเสียงด้วยใช่ไหมครับ อยากฟังเสียงหัวใจ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ทำได้ด้วยเหรอเธอ
ได้สิครับคุณน้องคุณแม่นอนลงเลยครับค่อยๆนอนนะครับค่อยๆนอน
คุณหมอ คุณหมอไม่มีเก้าอี้ตัวเองเหรอคะ
ดวงไม่มีหน้าไม่มีครับ อืม
ไม่แล้วคือมันอาศัยชุดผู้ป่วยตอนนี้
อ่านะครับ คุณหมอจะกำลังทำความสะอาดให้นะครับ เดี๋ยวคุณหมอขออนุญาตอันตะอันตะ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 น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะใส่
พอแล้วพอแล้วมันเยอะเกิน
สรุปผมเป็นคุณหมอหรือเปล่า ฟังเสียงไปด้วยกันนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ยินเสียงไหมครับ
คือคุณพ่อไม่เอาอยู่ใกล้หัวใจมันจะได้ยินได้ไง
อยู่ไหนวะเนี่ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงไหมเป็นไงบ้าง
โอ้นี่ไงได้ยินเสียงแล้ว
อ่า เป็นไงครับ
โอเคค่ะ
คุณน้องไดเม่ตอนนี้ปลอดภัยดีดิ้นแรงแข็งแรงมากเลยครับเดี๋ยวคุณหมอขออนุญาตเช็ดนิดนึงนะครับ
โอเคแข็งแรงนะคะ อ๋อเก็บรายละเอียดทุกอย่าง
เดี๋ยวคุณหมอขอใส่น้ำเกลือให้คุณแม่หน่อยนะครับ
ใส่น้ำเกลือทำไม
เดี๋ยวต้องให้น้ำก่อนนะครับ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวจะได้ดูหน้าลูกได้ คุณแม่ต้องปลอดภัยแข็งแรงกว่านี้ก่อนเดี๋ยวคุณหมอหายาให้นะครับปกติแล้วคนท้องกินอะไรวะคนท้องกินยาอะไรวะกิโน่เหรอเอาไหม ตอนนี้หัวใจของน้องไดเม่กำลังเต้นดีมากดีดีใจด้วยนะครับ
โอ้ ดีใจค่ะ
เมื่อกี้คุณหมออัลตราซาวด์หน้าลูกให้แล้ว คุณหมอถ่ายรูปไว้ให้แล้ว
อ่าโอเค
นี่
โอ้ไหนคะขอดูหน้าลูกหน่อยค่ะ
อ่า เป็นยังไงครับโอ้โห
โอ้ ได้เห็นหน้าลูกจริงๆด้วยทุกคนอัจฉริยะ
มีชำระค่าบริการด้วยนะครับผมประมาณหนึ่งพันบาทครับ
เท่าไหร่ หนึ่งพันบาท
ครับผม
ขอฟรีได้ไหมจ๊ะ
โอ้โห ขอฟรีได้ไงอุตส่าห์ไปซื้ออุปกรณ์มาตั้งเยอะตั้งแยะ
มีใบเซ็น
ใบเสร็จนี่นะใบเสร็จ
มีใบเซ็น
อ่า อันนี้ยานะครับ เอาไว้กิน กินได้ประมาณสิบเม็ดเลยต่อวันบำรุงครับบำรุง แต่อันนี้เขาจะไม่กินใส่น้ำธรรมดา ต้องเอาไปทุบก่อน
ขออนุญาตกลับบ้านค่ะคุณหมอ
โอเคครับ คุณหมอขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวลา
เอาเหรอ น้ำเกลือค่ะน้ำเกลือค่ะคุณหมอ
อ๋อ น้ำเกลือด้วยครับว้ายว้าย